สวัสดีค่ะมาพบกับช่องน้องน้ำโตโย Chanel อีกแล้วนะคะ วันนี้เราก็จะพามาเยี่ยมชมรถรุ่นใหม่กันนะคะ อันนี้เดี๋ยวจะมีแขกรับเชิญมาด้วยนะคะ วันนี้เดี๋ยวขอเชิญน้องก้อยด้วยนะคะ นี่นะคะน้องก้อยตัวใหม่กันนะคะ เป็นรุ่นไหนเดี๋ยว
ค่ะ
เราจะไปชมพร้อมๆกันนะคะเดี๋ยวเติมนะคะเกี่ยวกับตัวรถตัวใหม่ของเรา
ค่ะ ตัวใหม่นะคะเปิดตัวนะคะ วันนี้ก็มีให้ชมแล้วนะคะที่โชว์รูมสามารถเข้ามาชมได้นะคะที่โชว์รูมโตโยต้าบุรีรัมย์นะคะ
ค่ะ
ค่ะวันนี้ที่พาชมก็จะเป็นสีขาวมุกค่ะสีขาวมุกก็จะมี ราคาพิเศษเนาะเป็นสีพิเศษก็จะมีราคาเพิ่ม
ค่ะ
เจ็ดพัน บาทนะคะแต่ถ้าสีทั่วไปนะคะเป็นราคาปกติค่ะก็จะมีสีสีให้เลือกนะคะพี่น้ำเดี๋ยวค่ะ
จะมีสีอะไรบ้างคะ
ค่ะก็จะมีสีขาวมุกค่ะสีเทาสีดำแล้วก็สีแดงนะคะ
ค่ะ อ๋อสีแดงด้วยนะคะใครชอบสีไหนก็
โอ้ไม่ใช่ เป็นอ่าสีสีบรอนซ์เงินเนาะไม่ใช่สีเทานะคะสีขาวมุกสีบรอนซ์เงินสีแดงแล้วก็สีดำนะคะมีสีสีให้เลือก
มีสีสีให้เลือกนะคะใครชอบสีไหนก็เลือกหาชมกันได้เลยนะ
วันนี้เป็นสีขาวมุกเนาะที่ที่จะพาชมนะคะเป็นสีขาวนะคะ
ใช่ เราไปดูที่ตัวรถกันเลยค่ะ
ได้ค่ะ
รุ่นนี้เป็น ตัวไหนคะ
เป็นรุ่นท็อปค่ะเป็นรุ่นพรีเมียมนะคะตัวนี้สีขาวมุกส่วนราคาของตัวรถ อ๋อเป็นรุ่นอ่า Veloz นะคะตัวท็อปเลย
เป็นตัวเวลอสของเรานะคะ
รุ่นพรีเมียมค่ะสีขาวมุกนั่นเอง
เป็นตัวท็อปเลย
ค่ะเป็นตัวโฉมใหม่นะคะตัวนี้ค่ะเพิ่งเปิดตัว เมื่อวันที่เท่าไหร่นะยี่สิบสี่ใช่ไหมยี่สิบสี่กุมภา
วันที่ยี่สิบสี่กุมภาพันธ์นี้นะคะ
พันธ์ ค่ะ
แต่ว่าตัวรถถือว่ามาถึงโชว์รูมเราเร็วมากค่ะใครสนใจจะแวะเข้ามาชมตัวรถของแท้นะคะมาที่ศูนย์โตโยต้าบุรีรัมย์ของเราได้เลยค่ะ
ค่ะ ค่ะเป็นโตโยต้าVeloz นะคะรุ่นพรีเมียมตัวท็อปนะคะส่วนตัวสีขาวมุกนะคะราคาอยู่ที่ แปดแสนแปดหมื่นสองพัน บาทค่ะเดี๋ยวเชิญชมตัวรถได้เลยนะคะ
ค่ะ เรามาชมตัวรถกันนะคะก็มีอะไรบ้างคะเอาเฉพาะด้านหน้านี้ก็แบบโดดเด่นมากเลย
ด้านหน้านะคะจุดเด่นเลยนะคะไฟหน้าก็จะเป็นแบบ แอล อี ดี ค่ะแล้วก็มีกรอบ
อ๋อไฟหน้าแบบแอล อี ดี
กรอบโครเมียมนะคะ
ก็โครเมียมนะคะ
จ้ะ
แล้วก็กระจังด้านหน้าของเขาก็ออกแบบสวยงามมากเลยค่ะ
ค่ะโลโก้ตรงนี้นะคะ
ดูดุดัน โดดเด่น
ค่ะแล้วก็ในตัวท็อปเนี่ยจะมีเซ็นเซอร์เตือนก่อนชนด้านหน้าด้วยค่ะ
อืม จะมีเรดาร์เตือนก่อนการชนนะคะจะมีกล้องจับให้เราอยู่นะคะ
ส่วนตัวกล้องก็จะมีสามร้อยหกสิบองศา นะคะมีไฟตัดหมอกมาให้ด้วยค่ะรุ่นนี้
อ๋อไฟตัดหมอกของเรานะคะ
ไฟหน้าเป็น แอล อี ดี ยังไม่พอนะคะเป็นแบบ Follow Me Home ด้วย
แต่เรามีโฮมปรับสูงต่ำอัตโนมัติใช่ไหมคะน้อง่ก้อย
ค่ะ ใช ค่ะ มีระบบปรับสูงต่ำแล้วก็ไฟหน้าเป็นแบบออโต้ด้วยนะคะแล้วก็ตรงนี้นะคะก็จะมีสัญลักษณ์นะคะอ่า
อันนี้ เป็นโลโก้ของเขาเนาะ
ค่ะเป็นรุ่น Veloz นะคะ
โดดเด่นและสวยงามมากค่ะรุ่นนี้ ค่ะ ล้อของเขานะคะ
อ่าก็จะเป็นล้ออลลอย
ก็จะเป็นล้ออลอยเนาะ
ลาย two-tone นะคะ
นี่ขอบอยู่ที่สิบเจ็ดนิ้วนะคะ
ค่ะตัวท็อปจะอยู่ที่สิบเจ็ดนิ้ว
สวยงามมาก
เป็นล้อแม็กลาย two-tone นะคะ ส่วนด้านข้างค่ะก็จะเป็น กระจกมองข้างสีเดียวกับตัวรถนะคะ พร้อมกับไฟเลี้ยว แอล อี ดี แบบนี้นะคะ กล้องนะคะ สามร้อยหกสิบ องศานะคะ อยู่มุมนี้ค่ะ สามร้อยหกสิบ องศา เอ่อ ค่ะ รุ่นนี้นะคะ มี สัญลักษณ์ตรงนี้ด้วยนะคะ มาดูข้างในกระจกนะคะ ก็จะมีเตือนจุดอับสายตาด้วยค่ะ เตือนจุดอับสายตานะคะ เวลามีรถจุดอับสายตาด้านหลังหรือรถจะแซงนะคะ
จะอยู่ตรงนี้นะ
จะขึ้นสัญลักษณ์สีส้มเนาะเตือนนะคะ
เนี่ยค่ะจะเป็นรูปรถนะคะ
มองเห็นไหม
เห็น เห็นอยู่โอเคเห็นนะคะ เดี๋ยวเรามาดูภายในรถกันนะคะอันนี้ก็จะมีปุ่ม กดสามารถเปิดได้เลย เรียกอะไรวะ
ก็จะมีขนาดกว้างค่ะ เบาะก็จะเป็นเบาะหนังผสมผ้าคุณภาพสูงนะคะ ในรุ่นนี้นะคะ
ค่ะ ดูคอนโซลด้านข้างก่อนนะคะ แผงประตูด้านข้างของเรานะคะก็จะทำแบบ two-tone นะคะนี่ก็จะเป็น สีดำด้านนะคะตรงนี้จะเคลือบด้วยเคปล่านะคะ
มองใกล้ๆค่ะ
สวยงาม
ตัวนี้จะมีไฟด้วยนะคะ
ต้องดูใกล้ๆ
เพิ่ม บรรยากาศในการขับขี่ด้วยนะคะ จะเป็นไฟสีน้ำเงินนะคะอ่อนๆ มีช่องวางแก้วนะคะตรงนี้
นี่ไปตรงนี้ก่อน นะคะ
รุ่นนี้มีถุงลมนิรภัยกี่ลูกคะพี่น้ำ
รุ่นนี้นะคะจะมีหกตำแหน่งนะคะ จะมีอ่า ด้านหน้านะคะด้านข้างแล้วก็มั่น ผู้โดยสารด้านหลังเองนะคะ แต่จะไม่มีตรงหัวเข่าผู้ขับขี่นะคะรุ่นนี้
มีหกตำแหน่งนะคะ
มีหกตำแหน่ง
หน้าจอก็มีขนาดกว้างค่ะเก้านิ้วนะคะ บอกว่าจะเป็นลายทูโทนนะคะ
ค่ะเดี๋ยวมาดูด้านผู้โดยสารนะคะ
ผู้โดยสารด้านท้ายนะคะ อ่าลืมบอกไปเนาะพี่นามว่าเป็นรถเจ็ดที่นั่งนะคะตัวใหม่ของเรา
ใช่ค่ะรุ่นนี้เป็นรถเจ็ดที่นั่งค่ะ
ตอนนี้ปรับรูปแบบได้ถึงเจ็ดแบบเลย
สามารถ เจ็ดแบบอ่าเดี๋ยวพับเบาะให้นะคะ อ่า นี้สามารถเข้าไปนั่งได้
จะพับอย่างเดียวหรือว่าจะยกก็ได้อ่าด้านหลังเด็กก็นั่งได้นะคะ ปรับเอนได้ด้วยนะคะ
นั่งสบายมากค่ะสามารถเอนเบาะได้นะคะเพียงกดตรงนี้ ดึงขึ้นค่ะ ก็เอนไปได้หนึ่งระดับ นั่งสบายค่ะ
อืม แล้วก็มีตรงนี้ด้วยนะพี่น้ำจุดอ่าจ่ายไฟตรงนี้นะคะสิบสองโวลต์มันจะมีมีสิบสองโวลต์นะคะ
เราลอง
ตรงนี้
นี่นะคะ
จะอยู่ผู้โดยสารแถวสามค่ะ
นี่ค่ะ นะคะ ก็มีที่วางแก้ว สองฝั่งเลยค่ะ
เบาะตัวนี้ก็พับเอนได้เลยนะคะ เอนแบบนอน
ค่ะ
ฝั่งคนขับก็
เดี๋ยวเราลองพับอ่า พับเบาะมาค่ะ อ่า พับเบาะมา จาก อันนี้ไม่ติดเข่านะคะ สามารถนั่งได้ กว้างขวางมากค่ะ นั่งสบายมาก ค่ะ ส่วนด้านผู้โดยสารนะคะ ก็จะมีแอร์แยกให้นะคะ สามารถปรับได้ นะคะ ว้าว มีแอร์ขนาดใหญ่นะคะ นี่มีพัดลม มีไฟแยกให้ด้วยนะคะ อืม เดี๋ยวเรามาดู น้ำมันนะคะ
ตัวนี้ก็เติมน้ำมันนะคะได้อ่า เบนซินเก้าหนึ่งเก้าห้านะคะแก๊สโซฮอล์เก้าหนึ่งเก้าห้า
ค่ะ อันนี้จะรองรับ
อี ยี่สิบด้วย
อี ยี่สิบนะคะ แล้วก็เก้าห้า เอ้ย เก้าหนึ่งค่ะ เป็นพลังงานทางเลือกนะ สามารถเติมได้
ไฟไฟ มาดูด้านท้ายรถกันนะคะ
รุ่นนี้ก็จะมีกล้อง ด้านหลังด้วยนะคะ ก็เลย สามารถเปิดได้ เปิดท้ายได้
เบาะพับเรียบได้เลย พับเรียบแบบนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็ตรงนี้นะคะด้านท้ายรถนะคะก็จะวางสัมภาระได้รองเท้านะคะชุดเครื่องมือ
แม่แรง นี่ก็จะเป็นแม่แรง
บอกกันล้อ
รุ่นนี้จะมาเป็นล้ออะไหล่นะคะ
บอกกันล้อไม่มีเนาะจะมีแค่ แค่ไอ้นี้เนาะตัวจูงลาก ข้างล่าง
อุปกรณ์ ปิดตัวนี้ โอเค รุ่นนี้จะเป็นล้ออะไหล่นะคะ
มีเซ็นเซอร์ด้านท้ายรถด้วย
ล้ออะไร เหยียบเบรกยัง เออ ให้มันครบทุกดวง โอเค อันนี้คือไฟของเรานะคะมาสวยงามมาก
ที่ปัดน้ำฝนหลังนะคะไล่ฝ้าหลังแล้วก็ไฟเบรกนะคะที่สามนี้นะคะ แบบนี้ก็เหมือนกัน มาดูฝั่งคนขับนะคะ กุญแจก็จะเป็นกุญแจรีโมทนะคะ พร้อมกับสัญญาณ การขโมยนะคะ กุญแจอยู่ในตัวรถเรากุญแจอยู่อยู่กับตัวเราเนาะนะคะเราไม่ต้องกดรีโมทสามารถดึงประตูตรงนี้ได้เลยนะคะ
ใช่ค่ะ อ่าเดี๋ยวดูภายในเลยนะคะ แผงประตูด้านข้างของเขานะคะจะมาครบ
มีระบบป้องกันการลื่นไถลบนท้องถนนนะคะ เตือนก่อนชน ไฟหน้าสูงต่ำค่ะ มีที่วางแก้วด้วยนะคะ ปุ่มกดบนพวงมาลัยค่ะ ตั้งค่าหน้าจอ หน้าจอ ที เอฟ ที ขนาด เจ็ด นิ้วนะคะ
ค่ะ
ปรับได้สี่โหมดเลยนะคะส่วนหน้าจอ
ปรับสี่โหมด
แสดงผลตรงนี้นะคะ ขนาด เก้า นิ้วค่ะ เชื่อมต่อบลูทูธวิทยุ เอฟ เอ็ม เอ็ม ได้นะคะ สามารถ Apple CarPlay ได้ด้วยนะคะ สามารถดูแผนที่จากจอได้เลย เป็นแอปจาก โทรศัพท์เราค่ะ เกียร์เป็นเกียร์ออโต้นะคะ พร้อมกับ เบรกมือนะคะ ไฟฟ้า เขาเรียกอะไรนะ เบรกเบรกไฟฟ้าเนาะที่เขาเรียกเบรกไฟฟ้า
เบรกมือ
ตรงนี้ชาร์จแบตได้นะคะ
อุ้ยอันนี้ปุ่มสตาร์ทอยู่ตรงนี้เนาะ
แล้วก็ตรงนี้เป็นปุ่มสตาร์ทนะคะ ตัวคอนโซลกลางนะคะ ก็จะมีไฟสีฟ้านะคะ ตรงนี้ถ่ายข้างๆเห็นไหมอ่า ไฟสีฟ้านีออนอ่อนๆนะคะ ตัวนี้ มีเซ็นเซอร์อีกตัวหนึ่งด้วยนะคะ ก็คือ
ค่ะ
รถด้านหน้านะคะ เคลื่อนตัวนะคะ ก็จะมีสัญญาณเตือนด้วยนะคะ
อืม ถือว่ามาครบครันเลยนะคะรุ่นนี้
เครื่องยนต์ หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี หนึ่งร้อยหก แรงม้าค่ะ
ราคารุ่นนี้อยู่ที่เท่าไหร่นะคะคุณก้อย
ตัวราคารถนะคะจะอยู่ที่ แปดแสนแปดหมื่นสองพัน บาทค่ะสำหรับสีขาวมุกนะคะ
สีขาวมุกนะคะ
ค่ะเป็นรุ่นพรีเมียมค่ะตัวท็อปค่ะ วันนี้ก็พาชมคร่าวๆเนาะพี่น้ำเนาะนะคะ
ใช่ค่ะ พอได้เห็นตัวจริง
ค่ะแวะมาชมได้ที่โชว์รูมเลยนะคะ แล้วก็ สุดท้ายนี้นะคะ ก็ฝากกดติดตามช่องของน้องน้ำนะคะตัวโย Channel ด้วยนะคะ คอมเมนต์สอบถามเพิ่มเติมได้นะคะ หรือสนใจให้คิดคำนวณค่างวดให้นะคะ สามารถติดต่อเซลล์น้ำได้เลย ค่ะ วันนี้ก็ขอลาไปก่อนค่ะ
วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ เราสองคนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ